ลงเลยลงลงลงกลางไฟอ่ะตรงเพื่อนอ่ะ
มึงมาดิมึงอย่าเอากูอย่ามาดิมาดิมาดิมาเอากูดิมา
มีตาไหมเนี่ย
มึงมาดิมึงมาดิมาดิมาเอากูดิมาเอากูดิ
เอาก่อนต้องฟังเขาก่อน
กำลังไปกำลังไป
รอมึงรอเป็นกลุ่มใหญ่ดิมึงรอเป็นกลุ่มใหญ่ดิมึงรอ
มึงมาเล่นตรงกลางดิ
รอไปเล่นตรงกลางรอไปเล่นตรงกลางไหว
ก็เอาเสียงไว้รอเลยแล้วกัน
ไอเอาผาดลงตรงเพื่อนที่ตกนะ
โอเคจ้า
ไปหายไปอีกกันหนึ่ง พี่ซีโน่ซีโน่แคทซีโน่แคท
ใครตกบอกด้วยนะจะลงไปช่วย
ครับได้แล้วครับ กำลังเข้านะครับ
ไปอีกแล้วเหรอ
รีเกมค่ะ
อีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เปเปอร์แคทอีกแล้ว
เปเปอร์มินแคทอีกแล้ว
รีเกม
ต้องต้องห้ามใช้ไอ้นั่น
เขาเขาเขาจะเข้าละ
แค่สองคนน่ะ
ไม่เป็นไรถ้ามันไหวไหวแต่ถ้าปืนบนไฟขาดเดี๋ยวไปเล่นให้
ตอนนี้ผมรอซีโน่อยู่นะพี่
ก็ปืนปืน
อยู่ข้างบนอะเขาอยู่บนเขาอะ
พอพอมินพอมินแคท
มาแล้วพี่น่าจะใช่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
นะ
นัดไอ้นัด
อ่ะอย่าอยู่เฉยครับครับ
ตกบอกเลยเด้อ
ไม่มีคนเลย
เว็บ
ยิงยางยิงยาง
โน่โดนยิงอยู่ข้างนอกพี่
โนโดนยิงอยู่ข้างนอกนะ
กลับเข้ามากลับเข้ามาข้างในกลับเข้ามาข้างในมาเล่นตรงลานตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยเทรนนิ่งเนี่ยกลับมาได้กลับมา
อ๋อเอาใช่ไหม
ว่าแล้วใครระเบิด
ย่าแขนไปแล้ว
นะในวอลไม่หาย
เขาโฟกัสเอาผาดนะเขาเขาโฟกัสเอาผาดเรา
เขาโฟกัสเอาผ่านแล้วนะ
หรือเปล่าเนี่ย
มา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 
โดนนะ
มามามา
น่าจะตกข่าง
เราตกนะ
เอ๊ะไปจอดจอดตรงที่เพื่อนลงหน่อย
เรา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 มาแล้วนะ
ใครตกปัก อี เอ็ม พี นี่
อี เอ็ม พี ตกตก อี เอ็ม พี เลยครับ
ปล่อย อี เอ็ม พี ได้ปะ
ตรงกลางตรงกลาง
ตก อี เอ็ม พี เลย
ระวังระวังระวังของเราออกของเราออก
ห้าคนที่บอกว่าลงก่อนอย่าอย่าเพิ่งลงนะ
เพื่อนหน่อย
เขาตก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 เขาว่าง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  อี เอ็ม พี ตรงกลางเขาว่าง อี เอ็ม พี
ห้าคนลงห้าคนลง ลงตรงมันอะ
อะไร
อี เอ็ม พี สองลูก
เนี่ยยิงยังไม่โดนเลยควาย
ปัญญาอ่อนไลปัญญาอ่อนไล
ไม่ได้นะเขายังวางไม่ได้
อะไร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 ก็พอตัวก็พอตัวก็พอตัวอะไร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 บ่นเหี้ยอะไรบ่นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเหี้ยอะไร
พยายามปักไปพยายามปักไปบุ้งพยายามปักไป
เอ้นะนะนะมึงเมมมึงเมมเล็กซ่ากูดีนะ
ไม่ได้เรียน
เอพีไปแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
เพื่อนโดนเพื่อนโดนนะเพื่อนโดน
ลงเลยลงลงลงกลางไฟอ่ะตรงเพื่อนอ่ะ
มึงมาดิมึงอย่าเอากูอย่ามาดิมาดิมาดิมาเอากูดิมา
ไม่ตายไม่เนี่ยพู
มาดิมาดิมาดิมาเอากูดิมาเอากูดิ
เอาก่อนเอาฝั่งเราก่อน
กำลังไปกำลังไป
รวมมึงรวมเป็นกลุ่มใหญ่ดิมึงรวมเป็นกลุ่มใหญ่ดิมึงรวม
มึงมาเล่นตรงกลางดิ
น็อตไปเล่นตรงกลางน็อตไปเล่นตรงกลาง
ไหวเล่นตรงกลางน็อต
กระจอก
เย็บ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 ทำไม่เหยียดครับ
กระจอกไอ้เหี้ย
ตายตายน้องตาย
กระจอก
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะดูเพื่อนหน่อย
ถมเพื่อนหน่อยถมเพื่อนหน่อย
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนมาชุบอุ้มเพื่อนมาชุบ
มึงไหวป่ะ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 ไอ้ตัวไหนลั่นลั่นหนังมึงไหวป่ะ
เอาศพมาไว้กับปืนเอาไปทิ้งนู่นทำไมเอาศพมานี่เอาศพมานี่มึงเอาศพมานี่มึงเอาศพมานี่มึงจะไปทิ้งนู่นตรงนู้นทำไมปืนเราอยู่นี่ปืนเราอยู่นี่
เอาศพเข้าไป
ปืนเราอยู่นี่
ไหวป่ะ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 
มึงเอาศพเข้ามา
โง่ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนปืนนะเปลี่ยนปืนนะ
เลยสัตว์
ใครไม่ถือปืนมึงทิ้งศพไปนี่ดิ
ไอ้แปะขาวนะไอ้แปะขาวหลังไฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางเอ็มพีเดี๋ยวกูวางเอ็มพีตรงนี้เดี๋ยว
กากจัดเลยเฮียแป๊บเดียวหมดไอ้เฮียเหมือนเดิมเอามาช่วยก็เหมือนเดิมโคตรกากไอ้หล
มาช่วยไม่เอาไปเอาตัวฟรีมาช่วยไอ้เหี้ย
เออไอ้เฮียเขามาช่วยก็ทำเหมือนเดิมสกอร์เดิมภาพเดิมไอ้เฮีย
มาไอ้แปะขาวหน่อย
บนแทงคนนึง
ยิงแล้วยิงแล้ว
จอกโง่นะมึงไอ้ควายเหี้ยฟอร์มด่านะมึงไงสัตว์
ที่สุดอะตัวกากที่สุดคือมึงเนี่ย
อย่างกาก
รอรอรอเปิด
เฮ้ยอย่ายืน
มึงฟังมึงฟังมึงฟังอุ้มศพขาตีนอุ้มศพขาตีนแล้วเปลี่ยนปืนอุ้มศพขาตีนแล้วเปลี่ยนปืนด่วน
มึงมีขี้อะไรเป็นมั้ง
โอ้รอคอยบัฟก่อนอุ้มศพขาตีนแล้วมึงถือถือถือปืนกันดิพวกมึงถือปืนกันดิพวกมึงถือปืนกันดิด่วนๆเลย
ล่วง
รอรอมึงเอาศพไปดิเอาศพไปดิ
โอ้พี่ผมจะบูท
ยิงให้หน่อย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 เดี๋ยวทำให้ยิงให้หน่อยเดี๋ยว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 ทำเองเดี๋ยวทำเองยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เฮ้ยเหี้ยว่างๆมึงก็ถือศพดีสัตว์
โลโลมึงถือศพ
ใครว่ามึงถือศพดิ
ปืนได้ยินกันไหมเนี่ย
ตาย
ตายเรียบร้อยหัวแตก
สาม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 
เฮ้ยบอกเพื่อนรีวอร์ด้วย
ตายโง่
รีวอร์ด้วยรีวอร์ด้วยรีวอร์ด้วยใครไม่เข้าอ่ะรีวอร์ด้วย
ไม่เห็นตึงมือเลยกาลอง
ก็รีวอร์ด้วยน็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังระวังยิงผมระวังยิงผม
ซ้ำซ้ำ
ตายเรียบร้อยหัว
กระจอกไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายเลยเนี่ยกูยังไม่ตายเลยเนี่ยไปยังไม่ตายเลยเนี่ย
ถือตัวนี้
เนี่ย
ถือตัวไปหมดนี้ถือตัวไปหมดถือตัวไปหมดเลยถือตัวไปหมดเลยถือตัวไปหมดเลย
ไอ้ซีโน่ไอ้ตัวเสี่ยวอีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมึงรอ
เฮ้ยปีจัดไอ้เหี้ยโดนกูตัวแรกเลย
นับนับนับศพ
โอเค
มีเหรอในในโรงงานมีเหรอ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแก่หัวน้ำตาลอยู่ไหนวะ
นับศพ ก่อนเพื่อนเพื่อนมึงมานับศพก่อนใครมีศพ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามพี่ออกมาเลยพี่ออกมาเลยดีกว่า ตามไปเดี๋ยวก็หลุด
จับกลุ่มเลย มาคาสองคาสองตรงนี้คาสองมา
เพื่อนแคนนะเพื่อนแคนนะ
คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งครบครบครบแล้วนั่งนะครบแล้วนั่งนะ
สองพี่ขาสอง
ครบครบพี่ครบครบครบ
จัดอันดับให้หน่อยดิ
ครบแล้วครบแล้วตรงนี้ครบแล้ว
ครับจัดอันดับให้หน่อยดิ
แก่ไอ้ควาย
จัดอันดับตัวฟรีนะครับ อันดับหนึ่งซีโน่อันดับที่สองลีนสวาดอนะครับจัดอันดับแก๊งที่กากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งอาซูล่านะครับ อันดับสองอาซูล่านะครับ
เฮ้ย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 กูบอกว่าไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันเขาตายแล้วมึงรับศพดิเสียงมันนัว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ซ่อมรถ
ไหน
ไอ้ซ่อมรถ
ซ่อมได้พี่
ซ่อมรถ
อี พี มันเยอะเลย
ของเรามีแลมโบ
อี พี มันเยอะ อี พี มันเยอะรอก่อนก็ได้พี่
ซ่อมทีนึงขับออกได้
หลายลูกอยู่นะพี่
มันเยอะจัดเลยอ่ะ
เขาหายไปตั้งนานเลยใครอุ้มไปดิไม่ใครอุ้มไปดิวะ
รอดรอดรอดพี่ลีรอดไม่ไม่
มีเอาผ่านเขาหลุดไปนะเอาผ่าน
เฮ้ยเพื่อนโดน
บอกแล้วระวังตัวหลุดระวังตัวหลุดน่าจะโดนเคสเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคสเดียวเคสเดียวไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูไล่ให้เดี๋ยวกูไล่ให้กูว่างกูว่าง
ใครมือว่ามีใครไม่มีศพก็มาเอาได้นะ ไม่ไอแปดผมพี่ไอแปดผมไอแปดผม
เออเอาศพมาให้ให้นนท์ก็ได้นนท์เข้ามาใครมือว่างอ่ะใครไม่อยากอุ้มอ่ะ
พี่เซเซนโตโน่ดีปะ
ไม่ดีเฮียไม่ดีไม่ดีเอาคันอื่น
คือมันผมไม่มีรถขับเลย
อุ้ม
ลองลองไปดูไอแปดข้างหลังนู่นนะ ฝั่งซ้าย ดูรถในวงได้รถใครหลุดอ่ะ คันดำ
ภูมิมากับพี่ก็ได้ภูมิ
จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว
อะไรนะพี่
อุ้ยจุบใคร
พี่พี่เอาเคสคนนี้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค
เออกูกะจะไม่อุ้มนะ ฝั่งซ้ายสุดนู่นอ่ะ
ศพเหลือนะ
กูกะจะรีคอมมาเดี๋ยว
นู่นไปยัง
เพื่อนเข้ามาก่อน
ให้ผมไปไหนนะ ไม่ได้ยินเลย
มีศพไหม
ไม่มีพี่
ซ่อมรถ มาศพไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ศพยังว่างอยู่ป้ามีเพื่อนเข้ามาแล้ว ไอ้ทอมวิ่งมาทอมวิ่งมาเห็นกูป้าเห็นกูป้า
ปิ้งปองปิ้งปองได้เวลาแดนแล้วครับ
โคตรนิ่มเลยแก๊งเฮียอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ขยะชิบ
บับแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่โฮปพอแล้ว
ไม่พอไม่ไม่กูไม่ได้ก่อกวนคนอื่นไงไม่ได้ก่อกวนคนอื่น
โอเคโอเค อ๋อพี่ดิวพี่ไม่อุ้มเหรอ อ๋ออ๋อ
หมอหมอเขาจอดดูหมอหมอเขาจอดดูเราอย่างนี้ได้หรอ
ปิ้งปองปิ้งปองได้เวลาแดนแล้วครับ
ห่อดิพี่รออะไรอยู่ล่ะ
แล้วห่อแล้วเฮียเฮียมันช้าเฮียเอ้ย
ผมออกนะผมออกนะผมออกแล้วนะ แสดงว่ามีคนนั่ง อยู่แถวไหนพี่อยู่สเกลด้วยบอกบอกได้ไหมอยู่แถวไหน โอเคโอเค พี่ลากไปที่กรุ๊ปใหญ่เลย เขาเหมืองเมื่อกี้มีหมอสองคันนะ ใครที่ไม่ทำอะไรไปช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ